สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดอนโซนะครับเครื่องผมขอโทษนะที่ไม่ลง special สองนะเพราะมันอัดไม่ได้จริงๆ เอาว่าเราไปเริ่มดูเลยดีกว่าสำหรับตอนที่สามแปดเห็น spoil เป็นไททันเพนซิลแมนแล้วนะครับ อ่านี่ครับฉากที่ อันนี้นะครับไททันดิวแมนกับไททันแมนตบโอ้กัดกัดแขน โอ้ my god ดีดกีตาร์ครับปังเลย เฮ้ยเฮ้ยกัดหัวไหม ขวานครับโอ้โหโดนโดนหักหัวแล้วโดนโดนหักแล้ว ดิวแมนเออรอดมาได้ ปึ๊บ ไม่ พี่ดิวพี่ดิวโดนขว้างแล้วพี่ดิวไม่ โอ้โหดีดกีตาร์ไปครับอ้าวล่วงเลย พี่ดิวเอาเอาไงต่อ มันจะมีครับสวนกลับไป ปิ้วเลย อือหือโดนทุบโดนโดนเอาไปทุบครับ เอ้ย เออไททันดิวแมนจับหมดแล้วเหตุการณ์คุ้นๆนะครับเนี่ย ตัดเลย นานเออเอามันกัดมันกัดไม่ปล่อยวะ เอ้ยปล่อยโอ้ my god เฮ้ยวิ่งออกมาก่อน เฮ้ยเกือบมันเกือบเสียหายครับ ขวานที่รักนะ ตัดไม่ตัดไอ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 เลื่อยก่อนเหรอโอ้โหปล่อยพุ่งมาเหรอนั่นอะ อะไรวะนั่นน่ะจะอมเข้าไปที่ไหนวะแล้วดิวแมนหายไปไหน เอาไปแล้ว แล้วดิวแมนเลือดเต็มเลยเต็มหน้า โอ้ อ่าแผนทีแมนครับสู้กับด็อกเตอร์นะฮะได้ข่าวว่าเปิดโหมดเอาจริงไหม เฮ้อ โอ้ my god เออ นี่ฮะสวัสดีครับโอ้นี่ไงพวกน้องอีกแล้วมันมีกี่ตัวแน่เนี่ยงงแล้ว เนี่ยภาพ spoil ครับ ภาพ spoil เมื่อกี้ภาพ spoil นะ ภาพ spoil มันค่อนข้างเยอะนะสำหรับตอนนี้แต่มันอยู่ที่แฟนที่อย่างเดียวเลยอันนี้ก็ภาพ spoil นะฮะภาพ spoil เยอะมากเลย เฮ้ยตัวนี้ไงไอตัวหมายเลขเท่าไหร่จำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน
You doing good?
นายทำให้ดีใช่ไหมเมื่อกี้ผมจะเช็คดูเฉย
What's good supposed to mean?
พวกเรากำลัง support ได้ดีเลยหมายความว่าไง
Are you gonna use the Titan Killer?
นี่นายจะฆ่าไททันคิลเลอร์เหรอ Are you sure to kill Titan Killer?
I'm at the position.
ฉันอยู่ที่ตำแหน่งนั้นแล้วอันนี้อาจจะแปลผิดนะฮะ ยิงเลยเหรอ ไม่ถ้าไททันคิวแมนจะโดนยิงละ ไม่เจ้าเลยอ่ะพี่ อะไรอ่ะ อ่าเพนซิลแมนครับเฮ้ย สัญลักษณ์อย่าบอกนะว่าถึงเวลาแล้ว น่านั่นมันหมายความว่าไงวะเนี่ย
What is that?
ถึงท้ายแล้วครับ ฟิวโอ้ Jesus Christ bro อ้าวระเบิดเลย อ่า เฮ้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  ไงต่อ เอาแทนทีแมน เป็นไรไหม แทนทีแมนโดนแล้ว โอ้ยแทนทีแมน อย่างนี้ต้องไปแกเอาเชือกมาไทย เอาเอาเอาครับ พอ ไอ้ เอ้ย เอาไฟไฟ นี่มันส่งผมดีหรือส่งคนร้ายแน่เนี่ย คนโถส้วมที่โบอายเลย เขา ฮะเข่าอะไรอะ ด็อกเตอร์โดนแล้ว ป้า ฟันเลย พวกเอา พวกเอา เป็นหุ่นยนต์ เฮีย เขาไม่ตายแล้วด็อกเตอร์ตายจริงเปล่าเนี่ยผมว่าน่าจะยังไม่ตายนะ โมโหเลย โมโหเลยที่ยิงต่อเลย ยิงต่อแล้วอ่ะคือ เห็นก็รู้แล้วว่ามันไม่ส่งผลไม่ดีสำหรับพวกโถส้วมเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วจริงๆ บีบเลยบีบเลยบีบสิเว้ย บีบ โอ้ยปล่อยให้มันหลุดหนีไปได้ยังไงวะ ปล่อยให้มันหลุดหนีไปได้ยังไง ไอ้แท้ทีวีแมน ปล่อยให้มันหนีไปได้ยังไงไอ้บ้า มันหนีไม่ได้ โอ้ my god แมนมันหนีไม่ได้นี่ไงแท้เพซิลวิ่งมาแล้ว
You can't be serious.
นี่ จริงจังปะเนี่ย มาแล้วเว้ย อือหือ กองทัพเพนซิลครับ เอาไว้ต่อครับโอ้ยปล่อยพลังครับ เสร็จแล้วเนี่ย อ้าวจัดการที่ผมชอบบ้านเห็น โอ้ยเอาเอา ไหนครับเฮลิคอปเตอร์ของพวกโถส้วม ยิงเลย รอดมาใหม่ได้ด้วย เก่งมาก ตัวใหม่นี่โหดทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ยโดนจิ้มไปหมดแล้วครับยกเว้นไททันไมโครโบไททันโซน่าจากเรื่องสักเรื่องเนี่ย
Use your shield!
ใช้กรอบป้องกันด้วยด่วน
Hurry! Get out of the range!
เรากำลังบ้า ใช้เวลาเปิดบทว่าค่ะ ทิ้งเลยอะครับ เผาไหม้เลยอะ ด็อกเตอร์รอดได้อ่ะโอ้ ผมผมผมเชียร์จีแมนนะผมไม่ได้เชียร์ด็อกเตอร์ ฉะนั้นผมอยากให้ด็อกเตอร์ตาย <laughs> นี่ ตัวใหม่อย่างนี้อ่ะ เนี่ยสามารถจัดการได้หมดเลยอ่ะผมคิดว่าตัวใหม่เป็นตัวที่เท่สุดๆเลยครับเอาว่าไว้เจอกันในตอนหน้าครับตอนหน้าตัวใหม่จะได้โชว์พลังอะไรไหมเราไปเริ่มดูกันเลยเราเราเราค่อยไปดูเลยนะครับสำหรับวันนี้นะบ๊ายบาย